นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับคือการบริการแบบฉุกเฉินและฉุกเฉินนะครับก็เป็นหนึ่งในนโยบายที่ผมกำหนดเอาไว้ในการที่เข้ามารับตำแหน่งในครั้งแรก ไม่ว่าจะเป็นงานอุบัติเหตุฉุกเฉินนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยที่อยู่ในพื้นที่ตามบ้านเรือนนะครับเพราะเป็นหนึ่งนโยบายที่จะบริการให้ชาวตำบลศรีสุนทรครับให้มีความสุขนะครับและให้มีเกิดความรวดเร็วในการบริการตรงนี้นะครับ
เทศบาลตำบลศรีสุนทรได้กำหนดยุทธศาสตร์ของเทศบาลตำบลเอาไว้ทั้งหมด 8 ด้าน ซึ่งในยุทธศาสตร์ที่ 4 ได้กำหนดให้เป็นยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิต มีรายละเอียด ส่งเสริมให้ประชาชนมีสุขภาพอนามัยที่ดี และมีการเรียนรู้ด้านสุขภาพ ตามระเบียบและข้อกฎหมายที่กำหนด ส่งเสริมสวัสดิการและสงเคราะห์ประชาชน ด้วยจำนวนประชากรของตำบลศรีสุนทรในปัจจุบันเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ปีงบประมาณ 2567 นายกอ้ำ นายเฉลิมพลเกิดทรัพย์ นายกเทศมนตรีตำบลศรีสุนทร พร้อมด้วยคณะผู้บริหารสมาชิกสภา ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการเพิ่มประสิทธิภาพในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วย ในขณะเฉียบพลัน หรืออุบัติเหตุฉุกเฉิน เพิ่มความรวดเร็วลดการแทรกซ้อน เมื่อหายเป็นปกติ จึงได้มีการยกระดับการให้บริการด้านสุขภาพในการดูแลพี่น้องชาวศรีสุนทร โดยการจัดการให้บริการด้านการพยาบาลผู้ป่วยฉุกเฉิน โดยเฉพาะรถพยาบาลที่มีความทันสมัย เปรียบได้เหมือนห้องฉุกเฉินเคลื่อนที่ พร้อมทั้งเจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการมีการฝึกอบรมตามมาตรฐานของการให้บริการการแพทย์ฉุกเฉิน ให้แก่เจ้าหน้าที่ที่ออกให้ความช่วยเหลือ ให้มีความพร้อมตามหลักการแพทย์ฉุกเฉิน โดยประเภทของรถพยาบาลฉุกเฉินทั้งสองคันจะใช้สำหรับ 1. อุบัติเหตุและฉุกเฉิน 2. รับส่งผู้ป่วยติดเตียงที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนตามอำนาจหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พุทธศักราช 2560 ขั้นตอนการขอใช้บริการ 1. กรณีมีอุบัติเหตุและฉุกเฉิน สามารถโทรแจ้งได้ที่เบอร์ 1669 2. กรณีรับส่งผู้ป่วยติดเตียง ดำเนินการได้โดย ญาติผู้ป่วยเขียนคำร้องเพื่อไปรักษาตามนัดของแพทย์ เอกสารที่ใช้ สำเนาบัตรประชาชนและใบรับรองจากโรงพยาบาลที่นัดหมาย ลงทะเบียนขอรับความช่วยเหลือของประชาชน เพื่อเข้าพิจารณาต่อคณะกรรมการเห็นชอบให้ความช่วยเหลือ สำหรับสถิติการใช้รถพยาบาลในพื้นที่ตำบลศรีสุนทรระหว่างเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม 2566 มีรายละเอียดดังนี้ ในเดือนพฤศจิกายน 2566 รวมทั้งหมด 160 เที่ยว ประเภทอุบัติเหตุฉุกเฉิน 84 เที่ยว ประเภทรับส่งผู้ป่วยติดเตียง 70 เที่ยว ประเภทออกตรวจสอบเหตุอื่นๆ 6 เที่ยว ในเดือนธันวาคม 2566 รวมทั้งหมด 226 เที่ยว ประเภทอุบัติเหตุฉุกเฉิน 126 เที่ยว ประเภทรับส่งผู้ป่วยติดเตียง 81 เที่ยว ประเภทออกตรวจสอบเหตุอื่นๆ 7 เที่ยว
ก็เป็นหนึ่งนโยบายที่ทำในครั้งนี้ และก็ได้จัดซื้อรถพยาบาลและทีมกู้ภัยฉุกเฉินนะครับ มาช่วยเหลือพี่น้องชาวตำบลสิรินธรในครั้งนี้ครับ